สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Touring All Gen Indie Band by Phuket นะครับ วันนี้ ผมจะมาแก้แค้นเนินนี้ครับ เพราะว่าผมเคย ฝึกยืนขี่ที่นี่ครับ แล้วก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ คือ เราจะต้องเอาขาลงตลอดเลยนะครับสำหรับทางหินลอยอย่างนี้นะครับ แต่มีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งครับ ที่ขี่ เป็น Versys 300X นะครับล้อหน้าขอบ 19 เนาะแล้วก็น้ำหนักจะเบากว่ารถที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่เขาก็ ยืนขี่ขึ้นไป จนหมดเลยครับผมไม่มีเอาขาวางเลยนะครับ ก็เลยฝังใจครับว่าผมต้องทำให้ได้นะครับ เพราะว่าด้วย character รถมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องอาจจะ พยายามมากกว่าเขาหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลย กลับมาลองดูอีกครั้งหลังจากที่ ฝึก balance นะครับ การคุมหน้ารถหรือว่าการคีบถังอะไรมา grip รถนะครับ มาบ้างแล้วนะครับ ก็จะลองดูว่าจะผ่านไหมนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวผมให้ดูหนทางก่อนนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นเนินขึ้นไปอย่างนี้ครับ นี่ครับก้อนหินพวกนี้เป็นก้อนหินลอยหมดเลยนะครับ ไม่มี นะฮะ ออกแรงมากรถก็ท้ายปัดนะครับ ต้องใช้ความเร็ว ในระดับหนึ่งก่อนนะครับ จะมาเร่งบนนี้ก็เห็นทีว่าจะไม่รอดนะครับ นี่ฮะ โอเค ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้ไหม ครับ ก็ เป็นนั้นว่าหลังจากที่ผมไปฝึกมานะครับ การ balance นะครับ แล้วก็การ grip รถนะครับ การถ่ายน้ำหนักนะครับ ก็ทำให้ผมสามารถยืนขี่ขึ้นมา หลังจากที่ ขึ้นมา ถึง จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องเอาขาลงละเพราะว่ากลัวนะครับ การที่จะก้าวข้ามความกลัวเนี่ย เราต้องฝึกนะครับ ฝึกให้มันก้าวข้ามผ่านความกลัวไปนะครับ ใช้เทคนิคเข้ามานะครับ เอาง่ายนะครับ ผ่านเนินอย่างนี้ หนึ่งก็ต้องมีใจแล้วครับ สอง รถคุณต้องสูงพอนะครับ ที่จะชัวร์กับพวกก้อนหินพวกนี้ครับ เนี่ยถ้ารถคุณต่ำเนี่ย คุณก็จะกลัวที่จะเปิดข้ามไอ้พวกนี้ฮะ มันทำให้เราขี่รถยากขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้แรงส่งจากด้านล่างนะครับเราต้องรู้ว่าใช้ประมาณไหนนะครับ ประสบการณ์อย่างเดียวนะครับ ที่ว่าจะช่วยให้เราขี่ได้ดีขึ้น อย่างวันนี้ผมก็กลับมาแก้แค้นนะครับ กลับมาทำ เพราะว่าผมไม่เคยทำได้มาก่อนนะครับ อย่างเก่งก็ยืนขี่ได้ ครึ่งทางครับ พอถึงตรงเนี้ยยากๆเนี่ยนั่งครับ เพราะกลัวแล้วนะครับ กลัวมันจะพลิกมันจะคว่ำนะครับ จริงๆเราต้องคุมหน้าให้ดีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายปัจจัยที่เราต้อง กลับมามองว่าเราขี่ประมาณไหนนะครับ โอเคฮะ ครับ ก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อการขับขี่นะครับ ในทางที่เป็นทางเนินชันๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเห็นรอยก้อนโตๆพวกนี้อยู่สเปะสปะไปหมดนะครับ อันดับแรกคือความสูงของรถครับ นี่จากท้องไปหาด้านล่างนะครับ ส่งผลแน่นอนนะครับทำให้ เราอะคิดว่ามันจะโดนก้อนหินก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้นะครับ แต่ถ้าเรายก ความสูงรถเราได้นะครับ มันจะทำให้เรา มั่นใจในการเปิดคันเร่งนะครับ ทางแบบนี้ต้องใช้ความเร็วนะครับ ไม่ได้ใช้ความเร็วแบบมากนะครับ แต่ต้องใช้แรงส่งจากด้านล่างครับ ปื๊ดขึ้นไปรถก็จะค่อยๆช้าลงช้าลงช้าลง เติมนิดๆหน่อยๆขึ้นไปได้ แต่ถ้าเรามาแบบกระท่อนกระแท่นช้าตั้งแต่ตีนเนินขึ้นมาเลยเนี่ย ด้วยความที่เป็นหินลอยแล้วก็พอเปิดโดนแรงๆอ่ะ หินมันก็จะกระจายออก รถก็ติดอยู่ตรงนั้นนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ความสูงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรื่อง ท่าทางการขับขี่นะครับ ส่งผลนะครับ ว่าเราจะสามารถยืนขี่ ให้ดีได้เนี่ยมาจากท่าทางการขับขี่เลยนะครับสำหรับท่าทางการขับขี่ทางแบบนี้นะครับผมจะยืนให้ดูนะครับ นะครับ ท่าทางการขี่คือคีบรถนะครับอะไรคือคีบรถนะครับนี่ฮะ เท้าคีบรถนะครับ นี่ฮะคีบรถแต่การคีบรถเนี่ย แบบนี้ฮะใช้ส้นเท้าครับ แท็บไปเลยนี่ฮะ ท่อนล่างนะครับคีบติดรถนะครับ นั่งประมาณนั่งครับกึ่งเนี่ยประมาณนี้ฮะย่อ ไม่ได้นั่งนะย่อนะครับย่อเพื่อให้แขน งอนะครับรอแรง ปะทะนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะฮะ เราจะไม่คีบถังนะครับเพราะมันไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับตรงนี้นะครับ เราจะไม่ได้คีบถังอย่างนี้นะครับเพราะถ้าคีบถังอย่างเงี้ย รถเกิดอาการปุ๊บคุณก็จะเกิดอาการไปกับรถนะครับเพราะฉะนั้นแค่อย่างนี้ คีบด้านล่างนะครับข้างบนครับ ปล่อยฟรีโน้มไปหน้าๆนิดหน่อยนะครับไม่ต้องโน้มมากนะครับถ้าโน้มมากเนี่ยเราจะออกแรงกระทำที่บาร์ทำให้น้ำหนักลงไปที่ล้อหน้าทำให้ล้อหน้ามันไม่ฟรีมันไม่อิสระนะครับอันนี้คือเปิดให้ล้อหน้ามันอิสระไปนะครับปล่อยให้มันไปนะครับชกมวยไปปั๊บปั๊บปั๊บนะแล้วเราก็คุมหน้าเอานะครับร่างกายด้านบนก็ฟรีฟรีด้านล่างคีบนะครับอย่างนี้ฮะ สำหรับท่าทางการขับขี่ก็ประมาณนี้นะครับที่จะ ทำให้ฝ่าอุปสรรคตรงนี้ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ เข้ามาดูนะครับอาจจะ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่ กำลังจะหัดขับขี่หรือว่ากำลังหัดที่จะเรียนรู้นะครับหรือว่าสนใจนะครับในการขี่แบบ Touring Adventure นะครับ ก็ลองเอาไปใช้เอาไปปรับใช้ได้นะครับเพราะว่าผมก็ สื่อสารออกมาได้ประมาณนี้ครับ คนอื่นอาจจะสื่อสารได้ดีกว่าผมหรือว่าเขาขี่แล้วเก่งกว่าผมคือผมอะไม่ขี่ไม่ได้เก่งหรอกนะครับแต่ว่า อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันต่อ นะครับความรู้ที่เพื่อนๆพี่ๆรุ่นพี่ผมที่เขาได้แชร์ประสบการณ์มาผมก็เก็บตรงนั้นมาทำเองด้วยแล้วก็ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็ปิด คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ สำหรับSubscribe แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ